ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับหลินอีกแล้วนะคะ ในช่อง YouTube ของหลินนั่นเองก็คือ วันนี้เนี่ยหลินมี แปด คำถามนะคะ ที่รวบรวมนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการดูดไขมันมาไว้ให้ทุกคนละค่ะ เนื่องจากว่าครั้งที่แล้วเนี่ยหลินอาจจะยังแบบตอบคำถามได้ไม่เคลียร์ เนื่องจากว่ามันเป็นการเล่าสถานการณ์ตอนดูดไขมันตอนนั้นนะคะ แต่ครั้งนี้ก็คือจะมารวมคำถามที่ถามเข้ามาใน ดี เอ็ม หลินเยอะมากๆเลยนะคะ ว่าคำถามยอดฮิตเนี่ยมีอะไรบ้าง มาเริ่มกันที่คำถามแรกเลยนะคะ ก็คือเจ็บไหม เออ ต้องแยกออกเป็นสองเหตุการณ์นะคะ ก็คือก่อนทำกับหลังทำนะคะ ก่อนทำเนี่ยเขาก็จะมีให้เลือกนะคะ ระหว่างดมยาสลบนะคะ กับฉีดยาชาค่ะ ซึ่งหลินเคยผ่านมาทั้งสองแบบแล้วนะคะ ก็จะบอกได้เลยว่าฉีดยาชามันเจ็บกว่าอยู่แล้วค่ะ เนื่องจากว่าคุณหมอเนี่ยเขาจะฉีดไปตรงบริเวณที่เราจะดูดนะคะ แล้วก็มันจะเป็นการเหมือนเซาะเนื้อเข้าไปให้มันลึกถึงชั้นไขมันที่เขาจะดูดอะค่ะ เพื่อที่ตอนดูดมันจะได้ไม่มีความรู้สึก จะบอกเลยว่าเจ็บแบบเจ็บมากๆเลยนะคะ แล้วก็ตอนนั้นที่หลินเคยฉีดยาชา คิดในใจเลยว่ากูจะไม่ทำอีกแล้ว กูจะไม่ทำอีกแล้ว เพราะว่ามันทรมานมากจริงๆ แต่ว่าข้อดีของการฉีดยาชานะคะ ก็คือจะมีราคาที่ถูกลงมาค่ะ เนื่องจากว่าเราไม่ต้องเสียค่าวิสัญญีแพทย์เพิ่มนะคะสำหรับการดมยาสลบนั่นเอง แต่ว่าการดมยาสลบอะก็คือดมแล้วก็หลับเลย คุณหมอก็สามารถดูดได้อย่างเต็มที่นะคะ อันนี้ก็คลายกังวล แต่ว่าราคาของวิสัญญีแพทย์นะคะ ก็แล้วแต่ที่ราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่น ถึง สองหมื่น บาทค่ะ มาตอนที่หลังจากดูดแล้วนะคะ ถามว่าเจ็บไหมสำหรับการฉีดยาชาระหว่างทำเนี่ยเราจะรู้สึกนะคะว่าคุณหมอไปตรงจุดไหนบ้าง ไปตรงจุดไหนแล้วถึงจุดไหนแล้ว เนื่องจากว่ามันจะมีเสียงตลอดเวลานะแบบเป็นเสียงแบบกึกกึกกึก feel แบบเจาะพื้นถนนอะทุกคน คุณหมอเขาต้องแบบซอกซอนไปตรงชั้นพังผืดแล้วก็ชั้นกล้ามเนื้ออะไรต่างๆของเรา ซึ่งอันนี้หลินไม่ไม่ทราบแน่ชัดนะคะว่าหนังของเรามีกี่ชั้น แต่คือได้ยินเสียงชัดมากว่าเออถึงจุดนี้แล้วถึงจุดนี้แล้วถึงจุดนี้แล้ว คือมันไม่เจ็บนะคะ แต่มันแค่รู้สึก ส่วนยาสลบฟื้นขึ้นมาก็คือจะรู้สึกระบมไปทั้งหมดเลย แต่คือถึงแม้ว่าเราจะดมยาสลบแล้วก็จะยังมียาชาอยู่ตรงบริเวณที่เราดูดไปนะคะ เพราะฉะนั้นตื่นมามันก็คือยังไม่เจ็บค่ะ จะแค่แบบเมาเมามึนๆยาสลบเฉยๆ เพราะว่าฤทธิ์ยาชามันยังอยู่ แต่หลังจากนั้น หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงก็จะเริ่มมาแล้ว มันจะระบมจากข้างในนะคะ สรุปคำถามนี้ถามว่าเจ็บไหมก็คือเจ็บค่ะ แต่ว่ามันอยู่ในระดับที่ทนได้แบบเดินขึ้นรถกลับบ้านเองได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะคำถามข้อที่สองนะคะก็คือกี่วันไปทำงานได้อ่ะอันนี้ยอดฮิตเหมือนกันเนื่องจากว่าคนเรามันก็ต้องมีการ plan เนาะว่าถ้าฉันไปดูดวันศุกร์หรือวันหยุดเสาร์อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยวันจันทร์จะไปทำงานได้ไหมลินตอบนะคะว่าไปได้ค่ะ เพราะว่าลินนะเคยดูดทั้งหน้าท้องต้นขา น่องแล้วก็ต้นแขนคือดูดมาทุกส่วนแล้วนะคะ ก็ทนได้ค่ะสำหรับขาก็อาจจะอุปสรรคนิดนึงเพราะว่าเราต้องใช้ในการเดินนะคะสำหรับคนที่แบบเดินเยอะที่ต้องเดินเยอะหลินก็คือแนะนำว่าขอสักสามวันถึงสี่วันขึ้นไปนะคะแต่ว่าตอนที่หลินดูดขาสามวันคือหลินก็เดินได้แล้วนะมันก็อาจจะเดินช้ากว่าคนอื่นนิดนึงคนอื่นข้างนอกเขาก็อาจจะไม่รู้ว่าเราเป็นอะไรนึกออกปะเราดูไม่ได้เป็นคนป่วยนึกออกไหมเราแค่แบบเจ็บขาข้างในนะคะส่วนหน้าท้องก็คือเดินได้ตั้งแต่วันแรกเลยนะคะที่ดูดมาแต่คือมันก็จะมีปัญหาเรื่องการแบบลุกนั่งขึ้นรถอะไรประมาณนี้ค่ะเพราะว่าหน้าท้องเนี่ยเป็นแกนกลางของเราเราต้องใช้มากที่สุดนะคะส่วนต้นแขนไม่มีปัญหาเลยก็คือหนึ่งวันถึงสองวันก็ไปทำงานได้ค่ะปัญหามันจะอยู่แค่ตรงที่ว่าวันที่สามอะค่ะมันจะบวมแบบบวมมากๆเดี๋ยวลินจะขึ้นรูปให้ดูนะคะ
วันนี้เป็นวันที่สามนะคะ วันที่สามก็คือจะบวมที่สุด คือเดินแล้วรู้สึกเลยว่าแบบมันมีน้ำเกลืออะไรอยู่ในเท้าฉันอะ ดูสิ มือโคตรป้องเลยอะ อุ้ย <laughs> แล้วดูเท้า
คือเหมือนน้ำเกลือต่างๆมันไหลไปรวมกันเหมือนมันไม่มีจุดออกอะค่ะนอกจากการปัสสาวะหรือการขับเหงื่อนะคะก็จะเกิดการบวมและเวลาเดินก็จะแบบรู้สึกชาๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้หลินเป็นทั้งการดูดขาแล้วก็ดูดหน้าท้องเลยนะคะสำหรับอาการบวมนี้ก็เลยอยากแนะนำว่าถ้าเกิดว่าใครที่มีเวลาแบบพักผ่อนเกินกว่าสามวันก็อยากให้พักผ่อนมากกว่านั้นนะคะขึ้นไปถึงห้าวันอะไรอย่างนี้เลยก็ได้เนื่องจากว่าสิ่งอำนวยข้างนอกมันไม่สะดวกจริงๆอะที่เราจะแบบว่าเดินเหินได้สะดวกนะคะก็ถ้ามีคนดูแลด้วยจะดียิ่งขึ้นเลยค่ะคำถามที่สามนะคะก็จะยังเป็นคำถามที่วนเกี่ยวกับเกี่ยวกับการทำงานนะคะแต่อาจจะเป็นคนที่ต้องทำงานเช่นถ่ายแบบหรือว่าต้องโชว์แบบร่างกายนิดนึงอะไรอย่างงี้นะคะอยากจะบอกว่าสามอาทิตย์ก็คือยังช้ำอยู่นะคะคือเราก็เดินได้สะดวกแล้วแหละแต่ว่ามันจะยังมีรอยช้ำรอยแบบน้ำเหลืองฟกช้ำบางคนอาจจะช้ำไปถึงม่วงถึงเขียวเลยนะคะถ้าแบบต้องใส่ขาสั้นหรืออะไรเงี้ยบอกเลยว่ามันจะยังช้ำม่วงอยู่แน่นอนแต่ว่าตอนดูดไขมันหน้าท้องก็คือเหมือนไม่รู้อะไรเหมือนกันแต่ว่าช้ำแค่เป็นสีเหลืองนะคะก็คือค่อนข้างจะหายเร็วมีน้องเคยถามมาว่าใช้เรพาริลเจลช่วยไหมจะบอกว่ามันอะช่วยลดรอยช้ำนะคะแต่ว่าทุกคนอย่าลืมว่ามันเป็นแผลจากข้างในข้างนอกที่มันแสดงออกมาเนี่ยมันก็จะยังเป็นแบบแข็งๆอะเป็นคลื่นๆหมายถึงว่ามันยังไม่นิ่มพอที่จะแบบไปรวมกับไขมันกับผิวของเราอะไรอย่างเงี้ยมันยังต้องแบบไปนวด อาร์ เอฟ เพื่อแก้ความแข็งของจุดเนื้อนั้นๆนะคะมันก็เลยยังดูแข็งๆเป็นก้อนๆคนอื่นเห็นมันก็จะดูออกค่ะว่าทำไมยังเป็นอย่างนั้นทำไมผิวเธอตรงนั้นเป็นอย่างนั้นนะเออเดี๋ยวลินจะขึ้นรูปให้ดูนะคะ ดูนะคะคำถามที่สี่ค่ะสำหรับรอยดำรอยช้ำนะคะรอยช้ำเนี่ยมีอยู่แล้วแต่รอยช้ำมันก็จะหายไปง่ายกว่าเนาะไม่ว่าจะเป็น จากการที่เราแบบประคบทายาช้ำนะคะ แต่ว่ารอยแผลเป็นก็คือมีแน่นอน ทุกวันนี้หลินก็ยังมีแผลเป็นอยู่นะคะ อันนี้หลินดูดตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด ใช่ไหมคะ อันนี้ก็ผ่านมาประมาณ สอง เดือนแล้ว รอยแผลเป็นก็ยังอยู่นะคะ แต่ว่าโชคดีมากๆเลยที่ไม่เป็นคีรอยด์นะคะสำหรับคนที่เป็นคีรอยด์ง่ายก็คือต้องเลเซอร์ออกอย่างเดียวเลย ตอนนี้หลินก็ได้แต่แบบทายานะคะ ก็จะเป็นตัว Dermatix อันนี้นะคะ อันนี้หลินใช้หลอดใหญ่หมดไปหนึ่งหลอดแล้ว ใช้ควบคู่ไปกับเออโลชั่นที่หลินตอนนี้หลินกำลังผลิตเป็นโลชั่นตัวเองอยู่นะคะ เป็นโลชั่นลดรอยแผลเป็น จะบอกว่าอันเนี้ยมันเป็นตัวเข้มข้นมากที่หลินตั้งใจทำนะคะ คือไม่ได้ตั้งใจจะขายของอย่างใดแต่คือ เพราะว่าดูดไขมันมาบ่อยมากจริงๆ แล้วก็รู้สึกว่าการทายาเฉพาะจุดอะสำหรับหลินบางทีหลินรีบหรือลืมอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าการที่หลินแบบทาโลชั่นได้เลยทั้งตัวมันสะดวกกว่านะคะ แล้วมันก็จะช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นด้วย เนื่องจากว่าบริเวณที่เราดูดอะใต้ผิวหนังอันนั้นอะมันก็จะแห้งมากๆ แล้วมันก็จะเกิดอาการคันนะคะ feel แบบว่าเหมือนแผลที่กำลังจะหายอะทุกคนนึกออกปะพอเราเกาอ่ะมันจะทำให้ผิวเราอ่ะลอก วิธีแก้ก็คือต้องทาโลชั่นทับนะคะหลินก็เลยเอาส่วนผสมสองอย่างมารวมกันก็คือโลชั่นกับสารสกัดจากยาลดรอยแผลเป็นที่เข้มข้นมากๆเลยนะคะ ตัวนี้คิดว่าน่าจะได้ launch ประมาณเอ่อมิถุนาประมาณนี้นะคะ ก็ใช้ไปเยอะมากๆแล้วนะคะ คือทาทุกวันสลับกันไป อีกอย่างหนึ่งลืมบอกไปบางคนเนี่ยเป็นแผลคีรอยด์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นจากการทำนมหรือการศัลยกรรมต่างๆนะคะ การเลเซอร์ลดเม็ดสีผิวอะค่ะ เพื่อให้มันไม่ไม่ดำไม่นูนเนี่ยต้องเช็คดีๆนะคะว่าตัวเองเนี่ยแพ้กับตัวเลเซอร์นั้นไหม เนื่องจากว่ามีรุ่นน้องหลินคนหนึ่งเล่าให้ฟังว่าเขาอะเป็นรอยนูนจากการทำนมอืมแล้วเขาก็ไปเลเซอร์นะคะ เพื่อที่จะแบบลดรอยดำปรับสีผิวเมลาโทนินอะไรเงี้ยให้มันผิวเท่ากันแล้วก็ลดรอยนูนปรากฏว่าเขาอะแพ้ตัวที่มาเป็นตัวเลเซอร์ค่ะหลินไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าอะไรแต่ว่านางแพ้แล้วก็กลายเป็นว่าผิวตรงนั้นน่ะมันชัดกว่าเดิม คือตอนแรกนางเข้าใจว่าเออชัดกว่าเดิมเดี๋ยวก็คงหลุดลอกไปเองปรากฏว่าไม่นะจ๊ะหนักกว่าเดิม มาถึงคำถามที่ห้านะคะสำหรับการใส่ชุดกระชับ ชุดกระชับนะคะหลินคิดว่ามันก็เป็นชุดที่มีราคาค่อนข้างแพงนะคะ อย่างหลินหลินซื้อมา สี่พัน บาท ก็คือรัดอยู่อย่างนั้นเลยนะคะ ใส่เป็นเวลาหนึ่งเดือนค่ะ แต่จริงๆคุณหมอแนะนำให้ใส่สามเดือนขึ้นไปนะคะ แต่ว่าหลินแบบด้วยความที่หนึ่งเดือนหลินก็ต้องรีบไปทำงานไปนู่นไปนี่ไปนั่นแล้วแบบอยากแต่งตัวสวยๆแล้วอ่ะเออก็เลยโกงคุณหมอค่ะหนึ่งเดือนแรกก็ใส่เต็ม แต่พอหลังจากนั้นก็คือใส่แค่ตอนนอนก็พอนะคะ แต่ว่าก็ต้องมั่นใจด้วยว่าคลินิกที่เราไปทำอ่ะเขาจะไม่ทำให้ผิวเราเป็นคลื่น เพราะถ้าคลินิกไหนทำไม่ดีปุ๊บ แล้วเรายิ่งไม่ไปใส่ชุดกระชับอะผิวเราก็จะเป็นคลื่นๆนะคะ หลังจากที่มันหายแล้วก็นั่นแหละดูดีๆนะคะคำถามที่หกค่ะ ก็คือดูดไขมันแล้วไขมันมันจะไปลงจุดอื่นไหม ตอบเลยว่าจากที่ลองดูดมาทุกสัดส่วนแล้วคือมันไปลงจุดอื่นจริงๆค่ะ คืออย่างตอนหลินดูดขาก็มาลงตรงแขนมาลงท้อง ขั้นตอนต่อมาหลินก็เลยต้องไปดูดท้องกับดูดแขน ตอนนี้มันก็เลยลงมาที่ขานะคะ เพราะฉะนั้นใครที่มี passion ในการออกกำลังกายอยู่แล้ว ก็อยากให้ออกกำลังกายมากกว่านะคะ เนื่องจากว่ามันมีผลกระทบ คือมันไม่ใช่กับหลินคนเดียว แต่หลินเคยถามคนที่ก็เคยดูดจุดอื่นมาบ้างเหมือนกัน เขาบอกเออ มันก็เป็น side effect ที่คนที่ชอบดูดไขมันต้องยอมรับ เพราะฉะนั้นมันเป็นแค่เหมือนหนึ่งทางลัดนะคะ ที่จะทำให้เราไปถึงจุดนั้นได้เร็วขึ้น ใครที่ชอบออกกำลังกายคุมอาหารอยู่แล้วทำต่อไปเถอะค่ะนะ มาพูดถึงเรื่องการเติมไขมันที่หน้านะคะ ก็คือหลินน่ะดูดจากจุดหน้าท้องมาเติมที่ใบหน้านะคะ ซึ่งจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าใครแค่อยากเติมไขมันหน้าเนี่ย ปกติคุณหมอเขาจะใช้ไขมันต้นขา เพราะว่าต้นขาเนี่ยหายง่ายกว่าท้อง ก็เขาก็จะดูดมานิดเดียวแบบนิดเดียวจริงๆเวลาเราใช้เติมหน้าเนี่ย เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวเจ็บนะคะ แต่ว่าหลินเนี่ยหน้าประมาณ สิบหก วันถึงจะดูเป็นปกติ หมายถึงว่ากล้าถ่ายรูปลง story อะไรอย่างงี้ เพราะก่อนหน้านี้ก็จะค่อนข้างที่จะเป็นนางปลาทอง มันก็จะแบบกดตาลงมาอย่างนี้ อย่างสมมติตรงนี้หายบวมแล้ว ตรงนี้มันก็จะกดลงมาทำให้ตาเราอะดูแบบไม่เปิดเต็มที่นะคะ วันที่ สิบห้า ของหลินนะมันก็ยังไม่เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ถึงขนาดนั้น เวลาถ่ายรูปมาหน้าก็ยังแปลกอยู่ แต่ว่าวันที่ สิบเก้า อ่ะหลินรู้สึกว่าหน้าหลินอะเข้าที่สุดๆ หมายถึงว่ามันเข้าที่ในแบบที่หลินแบบมั่นใจที่หลินจะไปถ่ายแบบอะไรอย่างงี้นะคะ หน้าท้องก็ยังเป็นก้อนๆอยู่ อืม เดี๋ยวจะเทียบให้ดูนะคะสำหรับ day สิบเก้า เออ ก็ฉีดไขมันเข้าหน้าเนี่ยไม่เจ็บนะคะ แต่มันจะเป็นความรู้สึกหนักๆหน่วงๆ เหมือนมันมีอะไรแบบกดเราตลอดเวลาแบบเวลานอนอะไรเงี้ยมันก็เหมือนดึงดึงหัวเราเราหนักเงี้ย แล้วก็อาทิตย์หนึ่งอะกว่ามันจะได้สระผมนะคะ มันก็เลยรู้สึกอึดอัดไปหมดเลย ตอนนอนก็จะมีแบบเจ็บตรงนี้ข้างๆอะไรอย่างเงี้ยบ้างอะค่ะ เหมือนมันยังไม่เข้าที่ แต่คือมันไม่ได้เจ็บขนาดมันเหมือนแค่แบบตึงๆหน่วงๆหนักๆนะคะ คือหลินเคยลองทั้งสองแบบแล้วแบบฟิลเลอร์กับไขมันหน้านะคะ พอได้ลองฉีดไขมันหน้าแล้ว ไม่ใช่ว่ามันไม่สวยนะ แต่ว่าหลินอะแค่แบบไม่อยากพักฟื้นหลายวันนะคะ แบบเนี่ยอย่างที่บอก สิบห้า วันอะครึ่งเดือนที่หลินไม่ได้ออกไปทำงานไม่ได้ถ่ายรูป เลยชอบที่จะใช้ฟิลเลอร์มากกว่า แล้วแต่การตัดสินใจของแต่ละบุคคลนะคะ มาพูดถึงเรื่องราคากันบ้างค่ะ คืออันเนี้ยหลินอะดูดที่ Classy Clinic นะคะ ก็คือเป็นที่ดูดเดียวกับขาที่หลินเคยดูดครั้งก่อนนะคะ สามารถย้อนดูวิดีโอได้ค่ะ ก็ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทต่อจุดนะคะ แล้วก็ดูดหน้าท้องเนี่ยใช้ทั้งหมด แปด จุดค่ะ ก็จะเป็นราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พัน บาทนะคะ แต่ว่าเห็นตอนนี้ทางคลินิกแจ้งมาว่ามีโปรโมชั่นอยู่นะคะ อยู่ที่ เก้าหมื่นเก้าพัน บาท ซึ่งหลินรู้สึกว่ามันเป็นราคาที่ดีมากๆเลยนะคะสำหรับการได้ดูดทั้ง แปด จุดนะคะ อันเนี้ยคือ before ของหลิน
หุ่นของคนที่ยังไม่ได้กินอะไร ตอนเช้า มันเกินไปไหมพี่สาว
แล้วก็ตอนนี้ก็คือเป็นท้องที่ไปทะเลแล้วใส่บิกินี่ก็คือมั่นใจมาก การดูดไขมันของหลินครั้งนี้ก็เพื่อการใส่บิกินี่แล้วมั่นใจแค่นั้นเลย ถามว่าสัดส่วนลงไหมก็มันก็จะลงไป หนึ่งถึงสอง นิ้วนะคะ จากเอวยี่สิบหกก็อาจจะเหลือ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า สำหรับต้นแขนก็ลงค่ะ ทางคลินิกหลินนะแจ้งว่าการดูดต้นแขนมันอาจจะไม่ได้ลงแบบช่วยขนาดนั้น แต่ว่าหลินก็ดูดไปค่ะเพื่อความสบายใจนะคะ เสื้อผ้าก็ยังใส่ไซส์เดิมค่ะ เพียงแต่ว่าตรงเอวมันมันคอดเข้าไปนะคะ ถ้าเราอยากตัวแบนๆก็ต้องคุมน้ำหนักแล้วก็คุมอาหารกันเอาเองค่ะ เดี๋ยวหลินจะแปะรูปพัฒนาการนะคะ ตั้งแต่ก่อนเริ่มดูดนะคะ ไล่มาเรื่อยๆจนสองเดือนนะคะว่ามันเป็นยังไง เอออยากให้เห็นภาพกันก่อนนะคะ
ก็คือไหนๆก็จะดูดไขมันออกแล้วใช่ไหมก็เลยตั้งใจว่าเออโอเควันนี้กูกินให้มันตายไปเลยแบบกินให้ท้องแตกตายไปเลยนะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้ก็จะดูดออกให้หมดทั้งตัวนะ เพราะวันนี้ก็ต้องกินแบบสะใจสุดๆไปเลยจ้ะ
วันนี้มาเติมไขมันหน้าผากนะคะ แล้วก็มาดูดไขมันหน้าท้องแล้วก็มาดูดไขมันแขนด้วย
ทุกคนค่ะนี่ก็เป็นวันที่สองนะคะสำหรับการดูดและฉีดไขมันเข้าหน้า สำหรับหน้าหลินว่ามันดีขึ้นเร็วมากๆเลยนะแต่เขาบอกว่ามันจะบวมมากๆขึ้นในวันที่สามนะคะแล้วก็ที่สี่ คืออันนี้คือตาหลินมันเริ่มหายบวมแล้วส่วนหน้าท้องหลินไม่ได้แกะแผลดูเลยนะคะเพราะว่าไม่มีน้ำอะไรซึมออกมาเลยแขนก็ด้วยนะคะเมื่อคืนก็นอนได้ปกติดี แต่ตอนนี้มันก็เริ่มเจ็บเพราะว่ายาชามันหมดฤทธิ์แล้ว
จะเป็นอัมพัชราภา หน้าผากโหนก
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเป็นวันที่สิบ แล้วหลินก็ยังรู้สึกแบบบวมๆที่หน้าอยู่นะคะก็เลยมาทำ อาร์ เอ ตามจุดที่ คุณหมอวาดไว้นะคะเป็นการช่วยลดบวมแล้วก็ที่ท้องด้วยนิดนึงนะคะ จะได้แบบลดลงเร็ว
นี่ก็ฉีดไขมันครบ สิบห้า วันแล้วนะคะ วันนี้เป็นวันที่ สิบห้า ก็รู้สึกว่ามันปกติขึ้นแล้ว หมายถึงว่ามันหายยุบบวมแล้วนะคะ หมดไปแล้วนะคะสำหรับ แปด คำถามที่หลินรวบรวมมาที่หลินรู้สึกว่าน่าจะมีคนอยากรู้มากที่สุดนะคะ ก็สำหรับใครที่มีคำถามอะไรเพิ่มเติมนะคะ หรือว่าหลินไม่ได้พูดอะไรไปก็รบกวนคอมเมนต์ถามกันมาได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตามกด Subscribe กดไลค์ให้หลินด้วยนะคะ แล้วก็สัญญาว่าจะกลับมาทำคลิปแบบจริงจังแล้วนะคะ เนื่องจากว่ามีไฟขึ้นมานิดนึงไม่รู้เพราะอะไร ก็ขอบคุณนะคะที่ติดตามดูกันในวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ